โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ GTA FiveM Server กอเลียสนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน boost นะครับ เป็นการ boost เพื่อนนะครับ หรือ boost ศัตรูก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ หาสักตัวหนึ่งและแทงยาวแบบนี้ โอเค จะทำเป็นตัวอย่าง อันนี้คือ boost เพื่อนนะ เดี๋ยวหาตัวใหม่ ผมอาจจะสอนไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ยัง เดี๋ยวนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดจังหวะมันโดน หรือว่าศัตรูหันมาตรงๆ ก็แทงงัดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วอีโมได้เลยนะครับ แบบว่าเอาไว้ boost ปิดตัวชุบอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีโมได้เลย boost ปิดตัวชุบนะครับ จากไกลๆก็ได้ เราแทงยาวจากไกลๆก็ได้ แล้วก็มาอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปคือวิธีการกดนะครับ step ที่ 1คือแทงยาวให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ step ที่ 2ก็คือแทงยาวหันไปหาใครก็ได้ศัตรูแล้วกดคลิกขวาไว้ ครั้งที่ 3คือรวมทั้งหมดแล้วกด spacebar เพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างนี้ครับ กด spacebar แทงยาว คลิกขวา spacebar นะครับ แทงยาว คลิกขวา spacebar โอเค แทงยาว คลิกขวา spacebar แบบนี้นะครับ แล้วก็เติมลำ R ขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ลำเข้าไปก็จะอีโมแบบนี้ได้เลยนะครับผม ใครที่อยากให้สอน boost อะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ ถ้าไม่เข้าใจก็วนดูใหม่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าใจเองครับ ไม่ก็ลองทำดู ลองทำตามดู อย่างนี้นะครับ เอาเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ระยะใกล้นะครับผมนะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย